สวัสดีค่ะเด็กๆ วิชาภาษาไทยเพื่อความเป็นเลิศวันนี้ ในใบงานเสริมทักษะเล่มที่ 2 นะคะ หน้าที่ 6 หน้านี้ให้เด็กๆ เตรียมดินสอแล้วก็ยางลบไว้ด้วยนะคะ ฝึกอ่านเสร็จแล้วให้เด็กๆ ฝึกคัดตามรอยปะ ส่วนบรรทัดข้างล่าง จะมีให้เด็กๆ เขียนเพิ่มเอง ไม่มีรอยปะให้นะคะ เขียนให้ตรงกับรอยดินสอที่มาร์กไว้ให้ มาฝึกอ่านคำแรกเลยค่ะ ออกเสียงตามได้นะคะ ก อ กอ อ เอีย เอีย ไม้ตรี เอียะ อ่านว่า กอเอียะ อีกรอบนะคะ ก อ กอ อ เอีย เอีย ไม้ตรี เอียะ อ่านว่า กอเอียะ มาดูคำต่อไปค่ะ ปอ อ เปาะ ปอ เอีย เปีย ไม้ตรี เปี๊ยะ อ่านว่า ปอเปี๊ยะ ทวนอีกรอบนะคะ ปอ อ เปาะ ปอ เอีย เปีย ไม้ตรี เปี๊ยะ อ่านว่า ปอเปี๊ยะ คำต่อไป กอ เอีย เกีย ไม้ตรี เกี๊ยะ อ่านว่า เกี๊ยะ กอ เอีย เกีย ไม้ตรี เกี๊ยะ อ่านว่า เกี๊ยะ ผอ เอีย เพีย อ่านว่า เพีย ผอ เอีย เพีย อ่านว่า เพีย เมื่อเด็กๆ ฝึกอ่านกันไปแล้ว อย่าลืมนะคะ งานในหน้านี้ให้เด็กๆ ไปฝึกคัดด้วยค่ะ สำหรับคาบเรียนนี้ หมดคาบลงไปแล้ว เดี๋ยวเราเจอกันคาบเรียนต่อไปนะคะ สวัสดีค่ะ